สภาวธรรมที่ชื่อว่าวิจารเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าเป็นเครื่องค้นคว้าในอารมณ์แห่งจิต วิจารนั้นมีลักษณะเคล้าอารมณ์ จริงอย่างนั้นวิจารนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไขไว้ว่าความสืบเนื่องกัน ก็บรรดาวิตกและวิจารนี้สภาวธรรมที่ยังจิตให้ตกลงก่อนชื่อว่าวิตก เปรียบเสมือนการเคาะระฆังครั้งแรกฉะนั้น เพราะอาจว่าหยาบกว่าวิจารและเพราะอาจว่านำหน้าวิจารนั้นนั่นเอง สภาวธรรมที่ค้นคว้าเนืองๆชื่อว่าวิจารเปรียบเสมือนเสียงครวญแห่งระฆังฉะนั้น อนึ่งวิตกมีการแผ่ขยายไปเป็นสภาวะยังจิตให้กวัดแกว่งเปรียบเสมือนนกตัวต้องการโผบินขึ้นไปในอากาศกระพือปีกออกฉะนั้น และเปรียบเสมือนแมลงผึ้งตัวมีจิตติดพันในกลิ่นมุ่งหน้าโฉบลงตรงดอกปทุมฉะนั้น วิจารมีความเป็นไปสงบเป็นสภาวะยังจิตไม่ให้กวัดแกว่งนัก เปรียบเหมือนนกตัวที่บินขึ้นไปในอากาศแล้วกางปีกออกฉะนั้น และเปรียบเสมือนแมลงผึ้งตัวมุ่งหน้าโฉบลงตรงดอกปทุมแล้วบินวนบนส่วนเบื้องบนแห่งดอกปทุมฉะนั้น